สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานไลฟ์สไตล์ครับไอ้มีย้ายฝ่ายไม่เยียนครับมาเยียนมาย้าย
แม่นอยู่จ้า
จะมาตั้งแต่ย้าย
โอ้ยอาบน้ำมาหนึ่งหัน
บ่ ไปเห็นหยังก็ได้อาบน้ำ
โอ้ยเขาไอ้ล่อเล่นน้ำสงกรานต์ว่ามันฮอดสงกรานต์แล้วทื่นมันหลดแล้ว
เป็นไงบ้าเนี่ย
เอ้ยเปียกหมอดยอด
<laughs> อันนี้สีเดินทางมาใส่ครับเนี่ย
ว่าจะไปซื้อเบียร์ลักเงินเมียมา100นะฮะ
หลักเมียร้อยหนึ่งเอ้าร้อยหนึ่งไม่ได้เพราะสองขวดเด้
โอ้ยก็หาเติมอีกจาก20 บาทแต่ละ
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดอกขวดนึงนะ
อันนั้นไม่ได้ล่ะ
เพราะเอ้ยเพราะน้ำโปลีนี่นะ
<laughs>
โปลีรีสอร์ทนี่นะ
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้มาพบพ่อครับทีมงาน
เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮักเบิ่งขวามาเนี่ย
ไลฟ์สไตล์ครับผม อีสานไลฟ์สไตล์นะครับผม มาเอา
เมื่อเมืองจะซื้อ
บรรยากาศครับเอาฮ่าๆกันครับผม
เบ้าน้องหัวมวนครับผม
โอ้หนัวหัวมวนคือเก่าแล้วครับผม
นี่ฮอตตัวนี้
ตามภาษาของทีมงานครับผม
ไปแบบบ่ลำบากใจ
เมื่อนี้
บ่ต้องเหนื่อยต้อง
ก็มี แขกรับเชิญอีกผู้หนึ่งครับ
รัก
ยายฝ่าย
นี่ยังนี่เด้อนี่เด้อ
ยายฝ่ายยายฝ่าย ยายฝ่ายทักทายพี่น้องนะ
สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทางบ้านเนี่ยยายฝ่าย
ยาย สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะ
โอ้สวัสดีครับ
ยายจะมารถยังมื้อนี่
ไปรถเครื่องด้วย
มื้อนี้บ่ได้
มาเครื่องมาเครื่องบ่ได้มารถ
เครื่องยังเครื่องยังเครื่องยัง
บ่ได้มารถเครื่องสูบน้ำครับ
เครื่อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปงานบ่
บ่
เป็นในช่วงนี้
โอ้ยโควิดไปงานบ่ได้เด้อครับ
บ่ ไปยังบ่ได้เอ้ยอู้คือกินชาเขียวมันจะแซ่บแท้
แม่นบ่ล่ะ
มันแม่นอยู่บ่ชาเขียว
โอ้ผสมเบียร์เนี่ยสุดยอด
<laughs>
แม่นว่าสีเขียวเพื่อนอันนั้นแท้
ว่าซาเขียวหรืออีหยังวะ
เออมันบ่แม่นนะนี่
สมุนไพรไทยหรือเปล่าเนี่ย
สมุนไพรสมุนไพร
อ่านว่าอะไรเนี่ยสมุนไพรอะไร
นี่อ่านว่าภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่
แบงกัญชา
แบงกัญชา
กัญชาสองดอก เห็นไหมลูกกัญชาน่ะ มึงดูดีๆถ้ามึงดูดีมึงจะรู้มึงเห็นไหมโรเบิร์ตน่ะลูกมึงเห็นไหมน่ะ
เหมือนมากเลยอ่ะ
เออสุดยอด
เนี่ยเหมือนมากเลยเนี่ย
<laughs>
คือมึงแล้ววะ เอาแม่เอาแม่แม่
ยายยังเนี่ย
มึงจะหัวแห้งหลายมันสิบ่คืนเด้ วันมื้อนี้วันหยุด โรงพยาบาลบ่มีแพทย์เด้
วันหยุดแล้วแมงวันหยุดไหมมึงถามแมงวันดูดิ มันทำไมมาตอมอยู่งี้
เอาสิ ลองเพลงสู่ฟังหน่อย
เพลงอะไร
มื้อนี้
มึงบ้าเปล่าให้กูลองเพลง
ไอ้ฝ่ายเราสิมาร้องเพลงให้ฟังครับ
เอา
อ้าวเจ้าจะร้องเพลงหยังมื้อนี้
บักฮกขี่ได้บ่บักฮกขี่ลองเนาะ
เอาบอกฮกกี้ดิเบน
บักฮกขี่
สักเพลงนะ
บักเมื่อกี้ให้
เอาเบ็ดเลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดูคอร์ดก่อน
<laughs>
เปิดแน่หน้าจอ เออมันต้องเปิดแล้ว
หน้าจอเปิดเบิ่งขอดเสย
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่
มันอ่านจังไดวะ กันซา
เขาเคยโทรหามึงบ่
อันนี้
เหมือนใครครับเนี่ย
กินข้าวกับหยังสำบายดีบ
หน้าตามนก็คือเลยเนาะ
่
ข้างบ่ำบ่ำ
เดือนหนึ่งก็ถามมึงจะถือ
วันนี้ไอ้ฝ่ายมาหลอกพี่ฟังครับ
มึงเข้าใจบ่
อินเนอร์มาเต็มครับ
มึงจะโทรไปง้ออีหยัง บักนี่ก็บักเกินแน่เนาะ
<laughs>
ตอนนี้
ปานใดน้อมึงจึงสิเข้าใจ
มึงที่จัง บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่
บายเบิ่ง
ทมทวนอีหยังตอนยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้
สายหยังวะ
หากจะโดนแล้วบักหัวขี้
โอ้กำลัง
สิที่มึงไปเอาฮอตนี่เด้อ
ใส่กูเบิ่งกันนะกูเดี๋ยวเบิ่งเนื้อ
เขาบ่ได้
เดี๋ยว
เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหา
บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อ
เขารู้ตูนศาสนามึง
ก็รอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับ
แค่ให้มึงจำพร้อมรับมือก็สิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ
ๆเลื่อนขึ้นมาแน่เลื่อนขึ้นมาแล้วบ่เห็นคอร์ด
นี่ไอ้ฝ่ายว่าเราไม่บ้าง
อีหยัง
ใจ
เขา ความขึ้นมาได้
หัวหล่อวะ
เลิกกัน มันเรื่องธรรมชาติ
จะเหลือเหรอ
เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงก็เกินนี่นี่
พอดีบ่ค่อยได้ลองเพลงแนวนี้ครับพอดีลองได้หมอลำเป็นปะ
แมนครับแมน เฮ็ดใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่โทรศัพท์หน้าจอแตกบ่ก็เป็นสิครับ เศร้าหักเธอโดนแล้วนี่เด้อท่อนนี้เด้อ
บักคุกกี้
ที่มึงไป เอาท่อนนี้ท่อนนี้ เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักคนโง่มาเบิ่งนะกูอีกแล้ว
เขารู้ตนศาสนามึงซื่อ
แค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ
คือ
เอาก่อนได้แล้ว
ใกล้เงียแล้วครับพี่น้อง
ไกเงี้ย
ใกล้เงียแล้วไอ้ฝ่ายใกล้เงียแล้ว
ว่า
ๆฮอดใส่แล้วว่าหั่น
เลิกกันแล้วไม่มีผู้ไม่เรื่องธรรมชาติ
หน้าจอมันดับไว้เปิด
โอ้หน้าจอดับแล้วครับพี่น้องเด้อนี่ หน้าจอมันดับ
มึง
เบิ่ง
ก็
แล้ว
เวลา
เข้าใจแน่แม่
เบิ่งเวลายัง
มึงก็เว่าอยากแค่บอกหัวใจเอ้ย
มึงคือว่า
บอกกูขี้เอ้ย
เอาไปแล้วไอ้ฝ่ายกู
โอ้ย นั่งหน้าเอือเลย น้ำตาก่อนไหลสองเทียแล้ว
โอ้ยนี่แหละครับพี่น้องก้มมวลซืนหัวเซี่ยวอยู่น้ำกันครับ
ไม่ คือมันร้องเพลงหรือมันด่ากูวะ
คอยว่าเลยคอยว่าเพิ่นด่าเจ้า
จากใจ จากเธอ โอ
เฮ้ย
้
มึงเป็นหยังวะ
มาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดฮอดก็ได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าคิดฮอดเขา โอ้ยมันเจ็บพอปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซา ลิ้วหลุดไปคือว่าสิเอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียงมาเด้อควัน เอ้ย
มาเด้อคน
ครับผมพี่น้องฝากไว้นะครับผมคลิป ถ่ายเบื้องหลังกับเบื้องหลังการถ่ายทำการแสดงของทีมงานอีสานไลฟ์สไตล์นะครับผม
ครับผม
นะครับผมฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อครับผมเอาเป็น
ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม
55กันครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
เดี๋ยวที่มีคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับเป็นคลิปอยู่กันแบบ
โอ้ย
อยู่ไกลๆกันอย่างหัว
พี่น้องนะครับบ้าน
มันเจ็บท้องแล้วกู
เอ้า
บ้านเฮา
หนึ่งสอง
แม่นบ่อันนี้อยู่กันแบบแคบๆแบบ
ครับ
สนุกสนุกนะครับผม
สนุกสนานครับ เป็นวันหยุด
นะครับ
กสิมา เฉพาะวันหยุดครับ
ครับ
วันหยุดก็จะมา
ครับ
นั่งเฮฮากันอยู่สิแหละครับผม
ครับผมฝากพี่น้องไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ